สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่หก เป็นการ แปลยกศัพท์โดยพยัญชนะ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สอง เรื่องอุปนนฺท สกฺยปุตฺตะขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้าหก เริ่มตั้งแต่โสวุฒวัสโส อิตเรสุปิวิหาเรสุเป็นต้นไป โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นขึ้นเถโรมานะครับวุฒวัสโสผู้มีพรรษาอันอยู่แล้วเปเสตวาส่งไปแล้วสาสนังซึ่งสารวิหาเรสุในวิหารทั้งหลายอิตเรสุปิแม้เหล่านอกนี้วัตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับวัตวากล่าวแล้วอิติว่าวัสสาวาสิกังอันว่าผ้าอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษามะยาอันเราลัทธพังพึงได้ปริขารสะทปิตัตตาเพราะความที่แห่งบริขารเป็นบริขารอันเราวางไว้แล้วตะตะปัจจัยมากับศัพท์ที่เป็นตะปัจจัยให้แปลว่าความที่แห่งและก็เป็นภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายขึ้นมานะครับปะอินันตุจงทรงตังวัดถังขึ้นมานะครับวัดถังซึ่งผ้านั้นเมแก่เราอิติดังนี้ปุคลังยังบุคคลขึ้นมานะครับอาหาราเปตวาให้นำมาแล้ววัดถังซึ่งผ้าสับพังทั้งปวงยานกังยังยาน้อยปูเรตวาให้เต็มแล้วปายาสิได้ออกไปแล้วอาถะครั้งนั้นตัดบทเป็นอาถะบวกกับเอกัสมิงนะครับทหาระภิกขูอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายทเวสองรูปวิหาเรในวิหารเอกัสมิงแห่งหนึ่งละพิตวาได้แล้วทะเวสาตะเกจะขึ้นมานะครับซึ่งผ้าสาดกทั้งหลายสองผืนด้วยเอกังกัมพลังจะซึ่งผ้ากัมพลผืนหนึ่งด้วยวัตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับวัตวากล่าวแล้วอิติว่าสาตกาอันว่าผ้าสาดกทั้งหลายโหนตุจงมีตุยหังแก่ท่านกัมพโลอันว่าผ้าความพลโหตุขึ้นมาโหตุจงมีไมหังแก่เราอิติดังนี้อาสาโกนตาไม่อาจอยู่พาเชตุงเพื่ออันแบ่งนิสีทิตวาวิวะทันติย่อมนั่งกล่าวต่างมัคคะสมีเปณที่ใกล้แห่งหนทางเตท่าระภิกขูอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นทิสวาเห็นแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นอาคัจฉันตังผู้มาอยู่วะทิงสุกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายพาเชตวาเททะขอจงแบ่งให้ โนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ภาเชตวากับเทถะเป็นกิริยาที่ทำพร้อมกันเถโรขึ้นมานะครับอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าตุมเหเอวะอันว่าท่านทั้งหลายนั่นเทียวภาเชถะจงแบ่งอิติดังนี้เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุขึ้นมานะครับกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมะยังอันว่าเราทั้งหลายณสโกมะย่อมไม่อาจตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายภาเชตวาเทถะขอจงแบ่งให้โนแก่กระผมทั้งหลายอิติดังนี้โสเถโรนว่าพระเถระนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าตุมเหนว่าท่านทั้งหลายทัสถะจักตั้งอยู่วจเนในคำมะมะของเราหรืออิติดังนี้ที่ขึ้นคำว่าหรือเข้ามาเนี่ยเพราะประโยคหลังมีคำว่าอามะอยู่นะครับเตทาราภิกขูอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่าอามะขอรับมะยังอันว่ากับผมทั้งหลายทัสสามะจักตั้งอยู่อิติดังนี้โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นวัตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับวัตวากล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ทัตวาให้แล้วสาตเกซึ่งผ้าสาดกทั้งหลายทเวสองผืนเตสังทหระภิกขูนางแก่ภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นวัตวาขึ้นมานะครับวัตวากล่าวแล้วว่าอะยังกัมพโลขึ้นมานะครับอันว่าผ้ากัมพลผืนนี้ปารุปนังเป็นผ้าเป็นเครื่องห่มอามหากังของเราทั้งหลายกเถนตานังผู้กล่าวอยู่ธรรมกถังซึ่งธรรมกถาโหตุจงเป็นอิติดังนี้อาทายะถือเอาแล้วมหัคคะกัมพลังซึ่งผ้ากำพลอันมีค่ามากปากกามิหลีกไปแล้วทหระภิกขูอ่านว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายวิปติสาริโนเป็นผู้มีความเดือดร้อนหุตวาเป็นคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุแห่งพระศาสดาอาโรเจสุงกราบทูลแล้วตังอัตถังซึ่งเหนือความนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอิทาเนเวสะตรงนี้ตัดบทเป็นอิทานินะครับบวกเอวะบวกกับเอสะหรือเอโสนั่นเองนะครับเอโสอุปนันโทขึ้นมานะครับอันว่าอุปนันทะนั่นขเยตวาถือเอาแล้วสันตกังซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่ตุมหากังของเธอทั้งหลายกโรติย่อมกระทำตุมเห ซึ่งเธอทั้งหลายวิปติสาริโนให้เป็นผู้มีความเดือดร้อนอิทานิเอวะในการนี้นั่นเทียวนะหาไม่ได้นะครับตัววิปติสาริโนเราเรียกว่าวิกติกัมมะวิกติกัมมะในประโยคกัตตุวาจกท่านประกอบเป็นทุติยาวิภัตติเอโส อุปนันโทขึ้นมาใหม่นะครับอันว่าอุปนันทะนั่นอากาสิเอวะได้กระทำแล้วนั่นเทียวปุเพปิแม้ในการก่อนอิติดังนี้อาหาริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วว่าว่ามาจากอิติศัพท์ในหน้าต่อไปนะครับอิดังจะกล่าวโดยพิสดารอตีตัสมิงในการอันเป็นไปล่วงแล้วอุทธาอันว่านาคทั้งหลายทเวสองอิติคืออิติตัวนี้ต้องแปลว่าคือเพราะอยู่หน้าสังขยาคือทเวตัวนี้นะครับปกติสังขยาอนุจารีจะอุทโธขึ้นมานะครับอันว่านาคอนุตีระจารีจะตัวเที่ยวไปแล้วในที่เป็นที่ไปตามซึ่งฝั่งโดยปกติด้วยอุทโธอันว่านาคคัมภีระจารีจะตัวเที่ยวไปในน้ำอันลึกโดยปกติด้วยลพิตวาได้แล้วโรหิตมัจฉังซึ่งปลาตะเพียนมหันตังตัวใหญ่วิวาทปันนาพูดถึงแล้วซึ่งความวิวาทกันว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับสีสังอันว่าศีสะโหตุจงมีไมหังแก่เราตัวนี้เองนะครับวิวาทปันนาตะกี้นี้นะครับนางคุดถังอันว่าหางโหตุขึ้นมานะครับจงมีตวะแก่ท่านอิติดังนี้อสักโกนตาไม่อาจอยู่พาเชตุงเพื่ออันแบ่งทิศวาเห็นแล้วสิคาลังซึ่งสุนัขจิ้งจอกเอกังตัวหนึ่งอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่ามาตุละแน่ลุงตะวังกันว่าท่านพาเชตวาเทหิขอจงแบ่งแล้วอิมังโรหิตะมัจฉังขึ้นมานะครับซึ่งปลาตะเพียนตัวนี้เทหิให้โนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้สิคาโลขึ้นมานะครับอันว่าสุนัขจิ้งจอกอาหะตรงนี้นะครับกล่าวแล้วอิติว่าอาหังอันว่าเรารัญญาทปิโตเป็นผู้อันพระราชาตั้งไว้แล้ววินิจยฐาเนในที่เป็นที่วินิจฉัยอัมหิย่อมเป็นนะครับตัวนี้เป็นวิกติกตานะครับรัญญาก็สัมพันธ์เข้ากับทปิโตนะครับอนะพิติกตาในทปิโตทปิโตวิกติกตาในอัมหินะครับการแปลในสมัยใหม่นี้ก็มีตะปัจจัยที่สามารถใช้เป็นกริยาคุมภาคของประธานที่เป็นอาหังได้โดยเปลี่ยนคำแปลว่าอาหังนั้นว่าเรารัญญาอันพระราชาทปิโตตั้งไว้แล้ววินิจยฐาเนในที่เป็นที่วินิจฉัยในลักษณะอย่างนี้ตะปัจจัยก็เป็นกริยาคุมภาคของอาหังนะครับวุตกรรมะในทปิโตได้เลยนะครับอาหังอันว่าเราอัมหิตัวนี้นะครับให้ขึ้นประธานว่าอาหังนิสีทิตวานั่งแล้วตัทถะฐาเนในที่นั้นจิรังสิ้นกาลนานอาคโตเป็นผู้มาแล้วชังฆวิหารัฐายะเพื่อต้องการแก่อันพักซึ่งแข้งอัมหิย่อมเป็นอิธานิในการนี้โอกาโสอันว่าโอกาสเม ของเรานัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ในลักษณะนี้เป็นการบังคับว่าตะปัจจัยต้องแปลว่าเป็นเพราะมีอสธาตุคืออัมหิมาคุมอยู่จึงต้องแปลว่าเป็นผู้มาแล้วนะครับแล้วก็ย่อมเป็นเข้าไปขึ้นอหังมาเพราะอัมหิตัวนี้มาจากมิอุทธาอันว่านาคทั้งหลายอาหังสุขึ้นมานะครับกล่าวแล้วว่ามาตุละข้าแต่ลุงตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมากโรถะจงอย่ากระทำเอวังอย่างนี้ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายพาเจตวาเทถะขอจงแบ่งให้แก่เราทั้งหลายเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้สิคาโลอันว่าสุนัขจิ้งจอกปุจจิถามแล้วว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายทัสถะจักตั้งอยู่วจเนในคำมะมะของเราหรือดังนี้อุทานว่านาคทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่ามาตุละข้าแต่ลุงไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักตั้งอยู่วจเนในคำตุมหากังของท่านทั้งหลายอิติดังนี้ขึ้นมานะครับโสสิคาโลอันว่าสุนัขจิ้งจอกนั้นวัตวาขึ้นมาวัตวากล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ชินทิตวาตัดแล้วสีสังซึ่งศีรษะอากาสิได้กระทำแล้วเอกมันเตณที่สุดส่วนข้างหนึ่งชินทิตวาขึ้นมานะครับตัดแล้วนางคุดถังซึ่งหางอากาสิได้กระทำแล้วเอกมันเตณที่สุดส่วนข้างหนึ่งขึ้นมาให้ครบนะครับเอาประโยคหน้ามาเป็นหลักนะครับจะปนะก็แลสิโสสิคาโลอันว่าสุนัขจิ้งจอกนั้นกัตวาครั้นกระทำแล้วตัวนี้แปลว่าครั้นกระทำแล้วนะครับเพราะซ้ำกับธาตุตัวนี้คือกระธาตุเราเรียกกัตวาตัวนี้ว่าปริโยสานกาลกริยาในทางสัมพันธ์นะครับวัตวากล่าวแล้วอิติว่าวัตวาอยู่หน้าต่อไปนะครับตาตาแน่พ่อทั้งหลายโบ แห่งท่านทั้งหลายหนาเยนะอุเทนะอันนาคใดจาริตังเที่ยวไปแล้วอนุตีเรในที่เป็นที่ไปตามซึ่งฟังภาวะวาจกนะครับจาริตังตัวนี้เยนะดึงอุเทนะเข้ามาเป็นประโยคยะนะครับโส อุทโธอันว่านาคนั้นคันหาตุจงถือเอานางคุดถังซึ่งหางเยนะอุเทนะอันนาคใดจาริตังเที่ยวไปแล้วคัมภีเรในน้ำอันลึกสีสังอันว่าศีสะโหตุจงมีตัสสะอุทธัสสะแก่นาคนั้นเป็นประโยคตะที่แปลรับกับประโยคยะตัวนี้นะครับปนะส่วนว่าขันโท อันว่าท่อนมัชชิโม อันมีในท่ามกลางอายังนี้ภาวิสติจากมีมามะแก่เราทิตัสสะผู้ตั้งอยู่แล้ววินิจยธรรมเมในธรรมอันเป็นเครื่องวินิจฉัยอิติดังนี้นี่คือวัตวาที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเตอุเทสัญญาเป็นโตเมื่อยังนาคทั้งหลายเหล่านั้นให้รู้พร้อมอยู่ อิติดังนี้วัตวากล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถาอิมังนี้อิติว่านางคุดถังอันว่าหางโหตุขึ้นมานะโหตุจงมีอนุตีระจาริโนอุทัสสะแก่นาคตัวเที่ยวไปในที่เป็นที่ไปตามซึ่งฝั่งโดยปกติศีสังอันว่าศีสะโหตุจงมีอุทัสสะแก่นาคคัมภีระจาริโนตัวเที่ยวไปในน้ำอันลึกโดยปกติอะทะส่วนว่าตัวนี้ให้แปลว่าส่วนว่าอะทะตัวนี้นะครับใช้แทนปณะขันโท อันว่าท่อนมัชชิโมอันมีในท่ามกลางอายังนี้ภวิสติจักมีมามะแก่เราขึ้นมานะครับธรรมัตถสะผู้ตั้งอยู่ในธรรมอิติดังนี้อาทายะถือเอาแล้วมัชฌิมะขันธังซึ่งท่อนอันมีในท่ามกลางปากกามิหลีกไปแล้วเตปิอุทาอันว่านาคทั้งหลายแม้เหล่านั้นวิปปติสาริโนเป็นสัตว์มีความเดือดร้อนหุตวาเป็นขึ้นมานะครับ โอโลเกตวาอัตถังสุ ได้ยืนแลดูอยู่แล้วตั้งสิคาลังซึ่งสุนัขจิ้งจอกนั้นอิติดังนี้ นี่เราเรียกว่าอิติตาบอดนะครับตรงนี้มีอิติอยู่เพราะว่าเนื้อหาประโยคอดีตการจบตรงนี้มานะครับจึงต้องมีอิติศัพท์ตรงนี้ตรงนี้ตั้งแต่อตีเตกาเลมาแล้วมาจบตรงนี้ถึงแม้ไม่มีอิติศัพท์อยู่แต่รู้กันโดยนัยยะว่า เนื้อความนั้นจบลงตรงนี้จึงต้องมีคำแปลของอิติศัพท์อยู่ด้วยสถานว่าพระศาสดาทัสเสตวาครั้นทรงแสดงแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วอิมังนี้วัตวาขึ้นมาตรงนี้นะวัตวาตรัสแล้วว่าเอวะเมสะตัดบทเป็นเอวังบวกกับเอโสนะครับเอโสอุปนันโท อันว่าอุปนันทะนั่นอากาสิเอวะได้กระทำแล้วนั่นเทียวตุมเหซึ่งเธอทั้งหลายวิปติสาริโน ให้เป็นผู้มีความเดือดร้อนอตีเตปิแม้ในการอันเป็นไปล่วงแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้เตภิกขูยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสัญญาเปตวาให้รู้พร้อมแล้วคระหันโตเมื่อทรงติเตียนอุปนันทังซึ่งพระอุปนันทะวัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอัตตาอันว่าตนปุคเลนะขึ้นมานะอันบุคคลโอวทันเตนะนามะชื่อว่าผู้เมื่อกล่าวสอนปรังปุกลังซึ่งบุคคลอื่นปฏิฐาเปตโพพึงให้ตั้งอยู่เฉพาะปฏิรูเปในคุณอันสมควรปะทมังเอวะก่อนนั่นเทียวอิติดังนี้เป็นประโยคเหตุกรรมวาจกนะครับปฏิฐาเปตโพตัวนี้ อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งคาถาอิมังนี้อิติว่าปุคโลอันว่าบุคคลขึ้นมานะครับอัตตานังเอวะยังตนนั่นเทียวนิเวสเยพึงให้ตั้งลงปฏิรูเปในคุณอันสมควรปะทมังกร อนุสาสยะพึงตามสอนอันยังปุคลังซึ่งบุคคลอื่นอะถะในภายหลังปันติโตอันว่าบัณฑิตณกิริสยะไม่พึงเศร้าหมองอิติดังนี้ตัดบทเป็นอัฏฐะบวกอันยังบวกกับอนุสาสยะนะครับตรงนี้แปลโดยไม่ยกศัพท์ก็จะได้คำว่าอันว่าบุคคลยังตนนั่นเทียวพึงให้ตั้งลงในคุณอันสมควรก่อนพึงตามสอนซึ่งบุคคลอื่นในภายหลังอันว่าบัณฑิตไม่พึงเศร้าหมองดังนี้นะครับอัฏฐะตัวนี้ให้แปลว่าในภายหลังนะครับอัตโถอันว่าอัตว่านะครับนี่คือการตั้งอัตนะครับอัตตานังพึงยังตนปฏิฐาปยะพึงให้ตั้งอยู่เฉพาะ คุเนในคุณอนุชวิเก อันสมควรอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาคาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าปฏิรูเปนิเวสเนอิติดังนี้อันนี้ขึ้นอัตโถมาตรงนี้นะครับแล้วก็คาถาปาทัสสะขึ้นมาเพราะตรงนี้เป็นแปดคำพอดีก็เท่ากับหนึ่งคาถานะครับจึงเป็นบาทพระคาถาพอดี เท่ากับหนึ่งบาทพระคาถานะครับอิทังอัตถรูปังขึ้นมานะครับอันว่าอัตถรูปนี้ว่าโยปุคโลอันว่าบุคคลใด อนุสาสิตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันตามสอนปรังปุคลังขึ้นมานะครับซึ่งบุคคลอื่นอปิจจตาทิคุเนหิวาด้วยคุณมีความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อยเป็นต้นทั้งหลายหรืออริยวังสัพปฏิปทาทีหิวาหรือว่าด้วยปฏิปทาทั้งหลายมีปฏิปทาของอริยวงศ์เป็นต้นโหติย่อมเป็นขึ้นมาตรงนี้นะครับโหติตรงนี้นะครับโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นอัตตานังเอวะยังตนนั่นเทียวปฏิฐาไปยะพึงให้ตั้งอยู่เฉพาะคุณเนในคุณตัดสมิงนั้นปะทมังก่อนโสปุคโลขึ้นมานะครับโสปุคโลว่าบุคคลนั้นปฏิฐาเปตวาครั้นยังตนให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วนี่ก็แปลว่าครั้นแล้วเช่นเดียวกันนะครับปริโยสานกาลกริยาเอวังอย่างนี้อนุสาสยะ พึงตามสอนอันยังปุคลังซึ่งบุคคลอื่นเตหิคุเนหิด้วยคุณทั้งหลายเหล่านั้นอะถะในภายหลัง นี้ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่หกนะครับ ก็นักศึกษาที่ยังไม่ค่อยเข้าใจขอให้กลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ในวันนี้ก็ขอนักศึกษาทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ ในการเรียนภาษาบาลีทุกๆคนเทอญ